และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม ตอนผมบวชไอเจไปวัดบวรด้วยนะไม่คิดจะไปหาเลย ใช่เหรอ แล้วไปทำอะไรอ่ะ มันกลัวปอนเขินหรือเปล่า อีโมดอะไรเนี่ย น่ารักไหม ไม่น่ารักตรงไหน เอาปากกามาวง มันเป็นงานสำคัญที่คุณ ไม่รู้มากกว่าในหัวมีแต่สิ่งนั้นในหัวมีแต่ สิ่งนั้นคืออะไร ไปไหน น้องสาว ไม่วิ่งมาสวนพอดีว่ะแต่ timing ไม่ดี เลย เพื่อนฝันก็บอกว่ามาหาหรอเรื่องปวดคออยากหายปวดคอแล้วเจอบ้านบอกว่าตัดคอสิ อันนี้ชีวิตอันนี้คืออันนี้เป็นด้านมืดของบาสหรือเปล่าบอกพี่ดิ ตึงอะไรขนาดนั้นหมายถึงเกมเหรอ ไม่ตึงถ้าตึงต้องใส่ด่านเกม แล้วมันเพิ่มบิงมีไหมครับมีครับผม โอ้ยกูตีทะลุไม้แม่งเลยแค่นั้นจริงอะ บิงเมื่อไหร่จะแก้บั๊กบิงวะเนี่ย ช่วย ช่วยเร็ว ช่วย รอดูเลยครับเห็นออร่าเนี่ย คือมึงจะไม่ช่วยเหรอ มึงจะไม่ช่วยหรอมันต้องช่วยนะเดินแอคอาร์ตได้อยู่นั่นน่ะช่วยสักที ขึ้นข้างบน เปิดขวาทำไม่ได้เปิดขวาแขวนแล้วเห็นแขวนเสาขาวแล้วเห็นออร่าเครื่องที่ปั่นเยอะสุดครับ จริงๆแล้วบาสเป็นหมอที่น่ากลัวไง โอ้โหสะดุ้งต้องมีสะดุ้งกันบ้างช็อตนี้ ต้องมีสะดุ้งกันบ้างช็อตนี้ หูยส่วนสองจังหวะครึ่งไงสัตว์ อุ้มนะเอาแขวนระเบิด เฮ้ยโอ้โหมันไม่โดนได้อย่างไรสัตว์เอ้ย โอ้โหแม่งวับกลับมาที่เดิมทุเรศนะ แล้วเมื่อคืนเมื่อไหร่แก้อะแก้วันไหนอะ แก้เมื่อไหร่อะ ทำไมเนื้อเงยหน้าแบบนั้น แบบนั้นคือแบบไหนครับ ทำไมพี่ไม่ใส่ add-on เหรอครับ พี่ขี้งก <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย แอบ ดี ด่านนี้ก็พี่ชายไม่ลงอย่าใส่เลยแค่นี้แค่จูบไม่ได้แล้ว ใส่กับไม่ใส่ไม่ได้ต่างกันมากหรอกครับเนิร์ดอ่ะ มันต่างกันไหมมันต่างกันแต่ว่าไม่มากมันไม่เหมือนตัวอื่นที่ตัวละครแบบ ใส่ปุ๊บแล้วต่างเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหประตู How to control the gate อ้าวไม่เปิดหรอ อ้าว มันทำทำไมวะใครก็ได้บอกกูที กลัวกูเหรอ กูไม่กลัวพวกมึงหรอก อ่อน สองออร่าเทศบาลคืออะไรวะ เขาเย็ดคนสุดท้ายแม่นยำมาก <laughs> เดินวนไปวนมาอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าของฉันอ้าว อ้าว กูก็อยู่ในห้องนอนมึง กูอยู่ในห้อง กูเย็ดพัง ไม่สนใจใยดี มารอหน้าตู้สักนาทีหนึ่ง อะไรวะ คุยคนละเรื่องเดียวกันเอ้าก็มันบอกว่าเขาเย็ดคนสุดท้ายอย่างยัดแม่นยำมากมึงเอา Google Translate แปลดิเนี่ยมันมีแอปอยู่อะแล้วมึงเอาขึ้นมาแปลอะกูรู้เลยเขาเย็ดคนสุดท้ายอย่างแม่นยำ <laughs> เขาไม่มีทักษะออร่า rematch ไหมไอสัตว์มาไม่มีกูเดี๋ยวกูใส่ให้เบอร์อื่นอะ rematch เอาไหมกูให้ rematch ได้นะ เดี๋ยวรอบนี้กูจะเย็ดทุกคนอย่างแม่นยำเลยไม่ต้องคนสุดท้ายอ่ะโดนกูทุกคน <laughs> ไอ้เฮียมึงเลิกคุยภาษาจีนทีนี่ไอ้เฮียโลกไม่ได้มีแต่ประเทศจีนไอ้ตาส้นตีนไอ้เวนฮัลโหล รอบนี้ไม่รอบนี้ไม่ได้ตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวโดนทุกตัวเลยกูบอกให้โดนกูแม่นยำอย่างทุกตัวแค่นั้นแหละกูแปลก่อนแล้วนึงหัวเหล็กฮ่องกงบริการเหล็กแข็งแขวนสุนัขไอ้โง่เหม็น แล้วมึงเป็นคุยอะไรไรสัตว์มาดิ เขา กูไม่ได้โกหกนะเว้ย เดี๋ยวกูให้มึงแปล ส่งแม่นกของคุณมาคือคนจีนมันคิดว่าโลกมันหมุนรอบตัวมันเหรอวะหรือว่าไงนี่ไม่ได้โกหกจริงอ่ะนี่ประโยคนี้อันไหนวะเนี่ยวันนี้มั้งน่าจะตรงเนี้ย มึงหยิบมือถือขึ้นมานะทุกคน แล้วมึงโหลดแอปไอ้ Google Translate อ่ะมันจะสามารถใช้กล้องได้คือกูไม่รู้หรอกว่ามันแปลจริงๆอ่ะแปลว่าอะไรแต่ว่า <laughs> ไอ้ Google Translate เนี่ยกูเปิดกล้องเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมกูเปิดกล้องอันเนี้ยขึ้นมาเนี่ยปุ๊บแล้วกูแปลไปนะมึงเนี่ยมึงแปลตามกูเลยนะ เขาเย็ดคนสุดท้ายแม่นยำ <laughs> นี่ประโยคอันนี้นี่ประโยคนี้เลยประโยคตรงเมาส์กูเนี่ยมึงดูนะมันแปลว่าเขาเย็ดคนสุดท้ายแม่นยำ <laughs> เอ้าไม่เชื่อลองไม่เชื่อลองอันนี้จริงๆกูไม่ได้แบบว่าไม่ได้จะพูดคำยงคำหยาบหรืออะไรแต่มึงลองนี่คือเรื่องจริงมึงใช้ Google Translate อ่ะ มันแปลว่าเขาเย็ดคนสุดท้ายแม่นยำ <laughs> จริงๆ